ไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวความสูญเสียนะครับ พวกเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวของน้องเบียร์เดอะวอยซ์ด้วยนะฮะล่าสุดครับคุณพ่อประสบอุบัติเหตุครับรถพุ่งชนเกาะกลางถนนเสียชีวิตครับผม
ใช่แล้วค่ะสำคัญกว่านั้นคือการพุ่งชนแท่งปูนสภาพหน้ารถที่พังเสียหายนะคะ ที่เบาะคนขับนะคะ พบว่ามีผู้บาดเจ็บแล้วก็หมดสติ คือคุณนายบุญส่งเนี่ยค่ะ คุณบุญส่งนะคะ 56 ปีนะคะมูลนิธิกู้ภัยก็ไปช่วยปฐมพยาบาลทำการ CPR และรีบนำส่งโรงพยาบาลสามพรานที่สามพรานนะคะ ซึ่งทีมแพทย์ได้พยายามยื้อชีวิตสุดความสามารถ แต่ก็มาเสียชีวิตในเวลาต่อมาตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ทราบว่าคุณบุญส่งนี่นะคะเป็นคุณพ่อของน้องเบียร์เดอะวอยซ์ที่โด่งดังจากการประกวดร้องเพลงนะคะสำคัญคือตอนนี้น้องเบียร์ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทางโซเชียลนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปกระทันหันคนนี้ของคุณพ่อน้องเบียร์นะคะ
ครับ ครับแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ครับ